สาธุสาธุเลยนะ
คุณนายว่าคุณนายว่าอันนี้อาวุโสน่าจะใส่ได้
ใส่ได้
แต่ว่ามันเนี่ย อันนี้กางเกงอันนี้น่าจะให้ลูกสาวน่าจะใส่ได้นะเพราะว่ามันใหญ่หน่อย
อ๋อ ใหญ่ใช่ไหมค่ะ
อันนี้เป็นไซส์คุณน้อยอันนี้นะอาวุโสใส่ได้แน่นอน
โอ้ค่ะ
ใช่ไหมกางเกงคุณน้อยซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยนะ
โอ้ใหม่เลยเนาะ
เออใหม่ยังไม่ได้ใส่อันนี้ก็ซื้อมาก็ใส่ครั้งสองครั้งเองอาวุโสเอาไว้ใส่ใส่ใส่ไปงานงาน
ใส่ งานอะไรเนี่ยนะค่ะ
งานต่างๆได้หมด
ค่ะ
แต่ว่าคุณน้อยตอนนั้นคุณน้อยใส่ได้ตอนนี้คุณน้อยใส่ไม่ได้ <laughs> มันเล็ก
เนอะ
อาวุโสใส่ได้นะไม่ได้ใส่ได้นี่
คิดว่าได้อยู่นะคุณโสเนาะ
คืออันนี้อาจจะมันมันเป็นเอ่อเสื้อแสกแต่อาวุโสใส่กับกระโปรงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเราไม่อยากใส่สั้นนะนะ
ค่ะ
เราก็จะเอาแต่เสื้อมันแล้วก็ใส่ใส่กระโปรงทับเลย
โอ
ก็เป็นเสื้อ
้ ถ้าถ้าเราใส่นี้ก็ได้
ใส่อย่างนี้ก็ได้แล้วใส่ถุงน่องสักหน่อยแล้วก็ใส่ก็มันเป็นเป็นชุดอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าเขามีข้างในค่ะ ค่ะ น่ารักนะ
นี่อันนี้ก็สวยมากนะคุณน้อยชอบมาก เนี่ยแต่มันเล็กไงคุณน้อยใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้สวยนะ
เนี่ยนี่ก็เป็นชุดเห็นไหม
ค่ะ เรานะ
ใส่เสื้อในข้างนอกข้างในต้องใส่เสื้อในสีดำนะ
ค่ะ
มันถึงจะสวยเห็นไหมเข้าชุด
โอ้สวย
เป็นชุดเลยแล้วก็ใส่ได้แน่นอนอันนี้เก็บไว้ให้
ค่ะ
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวสาธิตเสร็จแล้วค่อยค่อยพับเนาะ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้นะกางเกง
หอมกลุ่นเดียวนะโอ้โห
อันนี้ของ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 อาวุโสประกันเขาเอามาเอามาให้เอาให้คนนั้นน่ะ
อ๋อให้น้อง
กางเกงด้วยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ ให้น้องที่ว่านะทำ
ที่อาวุโสมาตัดไม้ตัดอะไรให้
โอ้สาธุ
อันนี้ก็คุณน้อยซื้อมาไม่รู้ว่าอาวุโสน่าจะใส่ได้นะใหม่เอี่ยมเลยคุณน้อยใส่ครั้งเดียวเอง
กางเกงเขาเอี้ยมเอี่ยมเนาะเขาใส่
ใช่อันนี้กางเกงของของคุณประกันที่ประกัน
โอ้ ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับกันด้วยนะคะ
อ่า อันนี้เสื้อ อันนี้เสื้อลูกไม้อืมเสื้อลูกไม้ลองอาวุโสลองดูก่อนว่าเอออาวุโสใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ก็เอาไปแจกคนอื่น
อ๋อ ได้ให้คนอื่นเขาก็ดีใจเนาะ
อันนี้อันนี้ก็ใส่ใส่อยู่บ้านใส่สบายมากเพราะมันเป็นผ้าผ้าฝ้าย
ค่ะ ใส่สบายไม่ร้อนเนาะ
ใช่อันนี้ก็นี่นี่อันนี้เสื้อผู้แม่ผู้น้อยนะ
โอ
ของแม่ผู้น้อยเนี่ยสวยๆเลยนะผ้าดีมาก
้ สวยๆเนาะ
แต่ว่าอาวุโสใส่อาจจะอาจจะหลวมแต่ถ้าให้ให้ลูกสาวหรือให้ใครก็ได้
ค่ะค่ะ
อันนี้ของแม่ผู้น้อยมันตัวใหญ่หน่อยไง เนี่ยอันนี้
หลวม
อันนี้คืออาวุโสไปเอาเผื่อว่าเหมาะใครก็อาวุโสไปแจกคนนั้นได้
ใช่ใช่มีโสน่ารักค่ะสวยนะ
อันนี้เสื้อเนี่ยอันนี้สวยเห็นไหม เสื้อแม่ผู้น้อย
ของแม่
เออเพราะเพราะว่าเขาเหมือนเขามีเสื้อผ้าเยอะเกินก็เลยเอามาบริจาค
ผ้าดีนะเนี่ย
ส่วนอันนี้อันนี้เสื้อเด็กนะ
สาธุ อ๋อนี่เด็กค่ะค่ะ
เนี่ยเสื้อเด็กเออไม่รู้เขา เด็กสักห้าขวบหกขวบก็ใส่ได้เนี่ย
อืม ใช่เพราะวันนั้นที่พากลุ่มนึงเขาไปรับตอนเขามีลูกสองคนลูกเขา
เนี่ย เนี่ยอาวุโสเอาไปแจกให้เด็กได้ไหม
ได้ได้มีเขามีลูกสองคนค่ะ
เนี่ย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 น่ารักฟ้ากับสีชมพูนะ
สองสามปี
เนี่ย
สาธุ
ได้อาวุโสไปแจก
ขออนุโมทนาบุญเขาคงดีใจอาวุโสดูเนาะ
อันนี้นะ อันนี้นะของพิงพิงนะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ย อาวุโสก็น่าจะใส่พิงของพิงพิงตัวใหญ่มาก
อืมน่ารักนะเสื้อเขา
เคบอกว่าเคไม่ใส่แล้วเคไม่ใส่แล้วเฉยๆมันไม่ได้สวยตรงไหนนะ
นะ ค่ะเสื้อใหม่อยู่ทุกตัวค่ะ
อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยใหม่เอี่ยม โดยเฉพาะเนี่ยตัวนี้ก็ตัวนี้ยังไม่เคยใส่เลยอาวุโสใส่ได้
โอ้นี่สวยนะ
เนี่ย นี่ยังใหม่เอี่ยมเลย
สวยนะอืม
นี่อาวุโสใส่ได้
ใช่อันนี้ขอเก็บไว้ใส่เนาะโสสวย
อาวุโสใส่เองเลยอืม แล้วก็อันนี้ก็อ่าเอาอาวุโสอันนี้คือเสื้อเสื้อหนาวนะ
เสื้อผ้าก็สวย
เสื้อหนาว
โอ้กันหนาว
อันนี้ซื้อทิ้งทิ้งนะทิ้งทิ้งยังไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าเขามีหลายตัวเนี่ยเขาก็เลยบอกมาม่าหนูไม่ใส่แล้วเอาไปให้คนอื่นเลย
โอ้ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าแน่ใจนะ
โอ้เสียดายเนาะพูดถึงว่าเนาะ
อืม อืมนั่นแหละเสียดายแน่ใจนะบอกว่าแน่ใจเขาไม่เขาไม่ได้ใส่เขาบอก
โอ้
ก็เลยเอามาเอามาให้อาวุโสลองลองดูซิว่า
ค่ะ ค่ะ
เหมาะกับใคร
เหมาะกับใครเนาะอุโสเนาะ
ใช่เนี่ยอันนี้ก็เสื้อถิงถิงทั้งนั้นเลย นะอันนี้ก็เสื้อถิงถิงอันนี้ก็อันนี้ก็อาวุโสใส่ได้เนี่ยตัวเล็ก เนี่ยอันนี้เสื้อผู้น้อยเนี่ย
โอ้ของอุโส
ซื้อตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ปีไก่
เออปีไก่เสื้อตัวจริงเลยอะ
ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็ยังใหม่เอี่ยมเลยนะ
ของใหม่ทั้งนั้นเลยเนาะอุโสนะ
ใช่ผู้น้อยใส่ครั้งสองครั้งเองพวกนั้นพวกนี้ก็เลยบอกว่าอาวุโสลองดูว่าอาวุโสจะเอาไป
สวย ค่ะ
ใส่เองหรือจะเอาไปให้ใครก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ยังใหม่อยู่
ค่ะ เนาะเราเราต้องแบบถ้าถามว่าอยากใส่เองก็สวยทั้งนั้นแต่เราต้องเขาเรียกว่าจาคะเหรออุโสอุตสาห์เมตตา
จริงๆอืม อาวุโสลองผู้น้อยไม่รู้ว่าจะเหมาะเหมาะกับใครว่าอาวุโสก็แค่ก็เอาแค่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
เนี่ย
เป็น
พอนี้คุณนายพับมาให้
อุ้ยสวยนะ
ซับซับมาหมดแล้วนะเนี่ยเนี่ยจริงๆใส่ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็อันนี้อาวุโสเอาไว้ใส่แม่ลูกก็ได้เนี่ยมีสองตัว
ค่ะ ค่ะ เออมีสองตัวแม่ลูกใช่
ใส่คู่กับแม่ลูกอ่ะอาวุโสก็ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีสองตัวเหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้ก็เสื้อขาวใส่ใส่ใส่อาวุโสใส่ไป
นะไปไหนไงไหนไป ค่ะ ไป
ไปหารถติดทอง
ทำค่ะไป
อ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ใหญ่หน่อย ดีไหม
ดีดี
ยังมีเยอะเลยที่บ้านอ่ะยังไม่ได้รื้อเฉยๆ
โอ้
ถ้ามีเวลาก็จะค่อยๆรื้อ
เสื้อผ้าเยอะเนาะ
มันมันเป็นของผู้น้อยกับของแม่นี่แหละ
สวย
แล้ว แล้วก็กางเกงตัวนี้ซื้อมายังไม่เคยใส่ด้วยนะเอาเหมาะกับใครเราซื้อผู้น้อยก็เยอะเกิน
โอ้ ลูกลูกสาวแต่ลูกสาวจะใส่ได้ไหมเขาอ้วนนะ
เนี่ยซื้อมา ผู้น้อย มันเอวมันเล็กไปหรือเปล่า
ใช่ลูกสาวเขาอ้วนแต่เมียแหละ
มันไซส์ L อาวุโสเอาไปให้ให้ใครที่เขาใส่ได้ก็ได้
คน ค่ะ คนที่ที่บอกอะนะเยอะแยะลูกสาวเขาดีใจเลย
เออเนี่ยกางเกงเนี่ยผู้น้อยซื้อมาซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ใส่เลย เพราะว่ามันมันเยอะเยอะผู้น้อยตอนนี้ชอบใส่ผ้ายืดๆมากกว่าไง
ปีใหม่เลยนะ เอออย่างเงี้ยนะใส่กลางคืน
ใช่อันนี้ก็ยืดอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็อันนี้ใส่น่ารัก อันนี้อัน้นี้อันนี้แม่เป็นคนเย็บเลยนะ
โอ อ๋อเนี่ยนะเออแม่
แม่เย็บมาให้
แม่เก่งนะ
เนี่ยอันนี้ก็น่ารักเนี่ยอันนี้ใส่อยู่บ้านใส่สบายสบายให้ลูกสาวก็ได้เนี่ย
ค่ะ
นะ
ใส่อยู่บ้านสบายเนาะโสเนาะ
อืม ใช่ ตัวนี้อาวุโสใส่ได้แน่นอน เนี่ยตอนนี้อาวุโสใส่ใส่อยู่บ้านเลยเนี่ยแล้วอาวุโสอาวุโสลองไปใส่ตัวนี้ให้ดูให้คุณนายดูหน่อยตัวนี้ถอดตัวนี้ทิ้งเลย
เนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ถอดทิ้งเลยถอดทิ้งเลย
ถอดทิ้ง
ถอดทิ้งเลย
ถอดทิ้งเลย
อาวุโสใส่ใส่รองเท้าด้วยนะ
ค่ะอาวุโส ที่อาวุโสลื่นไม่เป็นไรเนาะ
คุณน้อยไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกแต่อาวุโสอย่าลื่น ตอนนั้นใส่อยู่บ้านนะสบายเพราะว่ามันมันเย็นไง
ผ้าเขาเย็นนะเขาเรียกผ้า
อืม
ไม่
ใส่ได้ไหม
ได้ค่ะอาวุโส
คุณคุณน้อยชอบแบบคุณน้อยใส่มันเล็กไปไง แต่ว่าผ้าแบบนี้ใส่สบายมากเลยนะ
มันไม่ร้อนใช่ไหมคะอาวุโส
ใช่ใส่สบายมาก ใส่ได้ไหมคะ
ได้ โสเข้าห้องน้ำใส่รองเท้าด้วยนะโอ้อาวุโส
ไหนดูสินี่ไงใส่ได้พอดีเลยไหม
ลื่น พอดีเลยนะ
อ่าเนี่ยใส่อยู่บ้านอืมใส่อยู่บ้านโทรศัพท์ก็ใส่ไว้ตรงนี้ได้
ผ้าใส่สบายนะ ค่ะ
มีที่ใส่โทรศัพท์ด้วยเห็นไหม
โอ้น่ารักนะ
อ่าแล้วตัวนี้อาวุโสก็ใส่ไปเยี่ยมญาติธรรมได้เลยเนี่ย
ใส่ได้เลย
ผู้น้อยใส่แล้วมันปลิ้นเพราะว่านมใหญ่ไป
โอ้
อันนี้อาวุโสน่าจะใส่ได้พอดีเลยนะ
แม่ ค่ะ เนาะเวลาเราไป
แล้วก็ถ้ามีกางเกงสีแดงนะใส่กับกางเกงสีแดงก็สวย อันนี้นะ อาวุโสนะ นี่คุณน้อยว่าเอาสวยๆใส่สวยเนี่ยเพราะว่ามีแบบนี้เยอะเลยถ้าใส่ได้เดี๋ยวเอามาให้อีกเนี่ย
โอ้อาวุโส
เอามาให้ลองก่อน ใส่ ใส่ไปเยี่ยมญาติธรรมได้เลยเนี่ย
นะ
ใช่ไหมพอดีพอดีใส่สบายสบายสบายไงไม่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 คับไง
ใช่ครับ ไม่ครับพอดีเลยเนาะ
อืมพวกน้อยใส่แล้วมันปลิ้นไงเอออาวุโสใส่พอดีเลยไหม
พอดีตัวเลย เออ
จริงๆพวกน้อยอยากให้ผิงผิงใส่ผิงผิงไม่เอาไงสไตล์มันไม่ใช่สไตล์เขา
เนาะ น้องเขาไม่ชอบ
แต่จริงๆพวกน้อยชอบเพราะมันสวยเนี่ย
สวยเนาะ สวย
เออมันเรียบร้อยด้วย
นะ เรียบร้อยดูดีคอคือ
ถ้าอาวุโสไปหากางเกงเนี่ยกางเกงสีสีคอเสื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยกางเกงฟุตเนี่ยสีเนี่ยใส่เข้าชุดได้เลยนะ
เข้ากันเลยเนาะ
เออใส่ใส่แบบเออเอาเสื้อไม่ต้องเข้าข้างในเออใส่อย่างนี้แหละเป็นกางเกงสี
ค่ะ เรียบร้อยเลยนะสวยคอดู
มันเรียบร้อยเลยมันเป็นชุดเลยอ่ะ อันนี้ของผู้น้อยนะเอามาแค่อาวุโส ไว้เผื่อว่า เนี่ยเป็นผ้าเนี่ยเขาเรียกว่าผ้าคลุม
อ๋อค่ะเขาเรียกว่าเอาไว้คลุม ค่ะ
ดีไหม
ดีดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นผ้าผ้าเช็ดหน้า <laughs> ไม่ได้ใช้
ภาชนะค่ะ
ไม่ได้ใช้
ขอบคุณอาวุโสเมตตามากเลย
อันนี้ผู้น้อยสั่งมาแล้วผู้น้อยก็ใส่ครั้งเดียว เป็นผ้าผ้าใส่อยู่บ้านได้เนี่ย
โอ้เนาะ
ผ้าคอจีนนะ
คอจีนใช่ไหม
เอาไว้สีแดง
สวยเนาะ
อ่า แต่อันนี้ใส่ใส่อยู่บ้านเหมือนกันเนี่ย มัน
อืม
เออแบบมันสั้นผู้น้อยใส่แล้วสั้นอาวุโสใส่พอดี เห็นไหม
พอดีเลยเนาะ
ใส่ใส่ชุดนอนอ่ะ
ค่ะใส่เป็นชุดนอนไปเลย
ใส่เป็นชุดนอนได้ อ่ะอันนี้นะซื้อมายังไม่ได้ใส่
โอ้
เพราะว่ามันผู้ผู้น้อยว่ามันมันคับไปหรือไงอาวุโสใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเพราะนมผู้น้อยใหญ่อันนี้มันเล็ก
อ๋อ อ๋อ
<laughs> อันนี้ต้องสำหรับคนต้องเสริมนม
ใช่ใช่ของคุณน้อยไม่มี
อย่างอาวุโสเนี่ยเหมาะ <laughs> ผู้นั้นมันนมใหญ่อยู่แล้วไม่ต้องเสริมไง
ใช่ใช่
ซื้อมาผิดผิดประเภท
โอ
แล้วอันนี้อันนี้อาวุโสให้ใครให้ผู้ชายหรือให้ใครก็ได้เนี่ยเนี่ย
้ ผู้ชายค่ะผู้ชายเนาะ
อาวุโสก็ดูว่าเหมาะสมใครเหมาะสมก็ให้คนนั้นแหละเนาะ
ค่ะ
มีมันอันเนี้ย
มันเล็กค่ะโสพอดีเลยนะคนตัว
เนี่ยอย่างเงี้ยอาวุโสก็ให้ใครก็ได้เพราะอันนี้ผ้าลูกไม้นะทั้งตัวเลยเนี่ย
ค่ะ
สวย ของแม่
โอ้ของแม่
นี่ของแม่หนูมันก็เลยใหญ่
ค่ะค่ะ
ถ้าของของผู้น้อยเอาใส่ได้ไง ตัวเล็กๆใช่ไหม
จ้ะ
อืมลูกสาวก็น่าจะใส่ได้ลูกสาวก็ตัวเล็กนี่อันนี้พวกของผู้น้อยนะ ใส่ชอบใส่มาสีจ้าๆเลยอ่ะ
โอ้ย ชอบผู้น้อยผู้ใส่ได้ทั้งนั้นแหละผู้โส
เนี่ย ใส่แล้วก็ใส่กระดุมนะ เออเอาผู้ชมดูอันนี้นะมันเป็นมีถุงเท้าเยอะเลยเนี่ย เออถุงเท้าถุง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 
ถุงเท้า โอ
แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะเนี่ยไม่รู้ใครใส่ได้บ้างใส่ไม่ได้บ้างก็
้ ค่ะ
นี่ของเด็กน้อยไง
ค่ะ
เนี่ย
เออดีเลยผู้โสนะ
เอออาวุโสจะให้ใครได้อ่ะ
มีมีที่คุณน้อยบอกไงว่า
เนี่ยถุงเท้าเนี่ยอย่างเงี้ยเขายังใส่ไหม
ลูกของผู้หญิง
อาวุโสถ้าถ้าเขาเขาไม่เอาแล้วก็จะได้เอาเอาไปทิ้งก็ได้
เอาไอ้เอา เอา ไม่ต้องทิ้งหรอกโสไว้อย่างนี้แหละ
อืม อืมเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ยังมีอยู่ถ้ามีใครอยากได้เนี่ย
เดี๋ยว ก็มีคนใช้ คนที่เขาทำงานนะเขาใส่
อันนี้ของแม่แม่แม่เขาไม่ได้ใส่แล้วเนี่ยใช้เนี่ย
อืม ของแม่นะ
เนี่ยแต่ว่าก็ยังดีๆอยู่เลย มีมีใคร
เสื้อผ้าไม่ช้ำเลยเนาะ
ไม่ช้ำอืม
ของมันของใหม่เลยเนาะโสเนาะ
ใครมีมีคนมีมีมีที่จะให้ไหมแบบนี้ มีไหมมีใครจะเอาไหม
มีมีอาวุโสคน
ไม่ไม่พี่น้อยไม่รู้ไงคะเขาถือหรือเปล่าไม่รู้
เขาไม่ถือคุณน้อยสังเกตดูว่าตอนนั้นเขาก็จะดี
เขาถือเหรอ ถ้าคนจนคนยากจนจริงๆเขาจะไม่ถือนะ
ดี เขาก็จะดีใจนะตอนนั้นอาวุโสให้นั่นมานะคุณน้อยแบ่งเขาไปเขาก็ดีใจ
อืม
เขาดีใจอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยเอามาจากแม่คุณน้อยเขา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 ขนมาเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงของเด็กอ่ะอันนี้ของเด็ก
อ๋อ เออมีเด็ก
เด็กผู้ชาย แต่อย่างเงี้ยมันใหญ่ไงมันไม่ไม่เหมาะกับอาวุโสหรอกมันเหมาะกับคนที่ที่
ค่ะ มีหน้าอกใหญ่อะนะ
มีหน้าอกใหญ่หน่อยเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าอกใหญ่ๆ แต่มันยังยังใช้ดีอยู่มากมันก็
ใช้ดีผ้านะของใหม่เลย
คือว่ามีที่ให้หรือเปล่าไม่รู้
มีอาวุโสมี
กลัวว่าของพวกนี้กลัวว่าเขาเขาถือหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าเขาถือถือก็ไม่ต้องให้เขา
แต่ไม่รู้สำหรับเราเราว่ามันไม่ถือนะเพราะเราก็ดีใจอะเนาะ
เราไม่ถือเนาะอืมใช่
สมมติเราใส่ได้อะเนาะโสเนาะ
ใช่อันนี้เอาไปสดูดูแล้วกันว่าใครเขามันเป็นเสื้อเห็นไหม เนี่ย เสื้อ
อ๋อใส่สบายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เสื้อ ได้ ใช่ อันนี้แม่เขาเขาได้ตัวใหม่แล้วเขาก็เลยไม่เอาตัวเก่า
อ๋อค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอาไปดูที่ใครมีใครจะให้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยยังใช้ได้อยู่เลยน่ะ
เออ นะโอ้โหยัง
อืม
ยังใหม่อยู่เลยนะอุโสนะ
อืมเนี่ย
แม่ก็
นี่ไซส์ใหญ่อยู่
เหมือนอุโสนะใส่เสื้อผ้าไม่ช้ำเลยเนาะ
ใหญ่อืม
นี่ของอุโสหรือของแม่คะ
ของแม่ของแม่ เนี่ยอาวุโสลองดูว่านี่เหมาะเหมาะถ้าจะให้ใครก็ให้ไม่ให้ก็
นะ จ้ะ
แล้วแต่อาวุโสนะ
จ้ะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวให้นี่แหละ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เสื้อ เสื้อเสื้อกล้ามนะเนี่ยเสื้อกล้ามอันนี้กระโปรงกระโปรงย้วยใส่อยู่บ้านได้
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ก็กางเกงนะนี่คุณน้อยซื้อมาอีกใส่ครั้งเดียวใส่ครั้งเดียวแล้วแต่ว่าไม่ได้ใส่เลย ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใส่
อืม
เนี่ย
สวยนะ
สวยให้ลูกสาวใส่ก็ได้มั้งเนี่ย
สวยสวย จ้ะนะเอวมันยืดเนาะอุโสเนาะ
เนี่ย เออมันยืดลูกสาวน่าจะใส่ได้เนี่ยคุณน้อยเยอะมากเลย
อืม เออ
ยังมีอีกคุณน้อยไม่ได้ใส่คุณก็เลยว่า
สวย
คือคนชอบซื้อเสื้อผ้าใส่ครั้งเดียวสองครั้งที่เราก็ไม่ใส่แล้ว
ใส่เยอะไม่ได้นะต้อง
ซื้อของใหม่มามาอีกตั้งสิบกว่าชุดแล้วเนี่ยก็เลยพวกนี้คงไม่มีที่อยู่ <laughs> ต้องขนของเก่าออกไปแล้วของใหม่เนี่ยจะได้เข้าไปได้
อาวุโสนี่ มีมี
อาวุโสอันนี้นะ
แบ่งปัน
อาวุโสอาวุโสมีสองชุด
ค่ะ
คนละชุดกับแม่กับลูกสาวก็ได้นะเนี่ย
ใส่เหมือนกันเนาะ
เนี่ยใส่จะได้แม่ลูกใส่ใส่เหมือนกันสองคน
ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะอาวุโส
ดีไหม
ดีดีค่ะ
ชุดนอนเนี่ยชุดนอนใส่สบายมากเลย อืมมันไม่ได้เสียนะ
ค่ะไม่เสียหรอกที่
อืม ไม่เสียหรอกใส่ใส่อยู่บ้าน
อาวุโสให้มาตอนนั้นที่
เนี่ยใส่กับลูกสาวสองคนได้เนี่ยเสื้อสาวน่าจะใส่ได้อยู่ตัวใหญ่อยู่สั้น
ค่ะ ได้ได้ค่ะได้อาวุโส
มันมีสองชุดไง
พอดีแม่ลูก
แม่ลูกอืมฝาแฝด
คิดบวกจริงๆเลยอาวุโสนี่
นี่นะ อันนี้กระโปรง A ทรง A ใส่ทำงาน
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าใคร เอวน่ะเอวประมาณไซส์ L อ่ะเอวเอวสามสิบมั้ง
ตัวสามสิบ
สามสิบ และนี่ของเด็กๆเนี่ยคุณถิง
อ๋อ
น่ารักไหม
น่ารักนะ
เอออาวุโสลองดูให้ใครเหมาะ
ค่ะเดี๋ยวคุณน้อย
อันนี้ยังยังสวยอยู่เลยเนี่ยคุณถิงไม่เอาแล้วมันใส่ไม่ได้เพราะมันตัวใหญ่ขึ้นไง
อืมสวยนะ
อันนี้ก็เอา
น้องผิงใส่ถ้าใส่ได้น้องผิงใส่น่ารักนะรูปร่างเขาดี
อืมใช่ นี่ก็ใส่อยู่บ้านได้เลยเนี่ยเนี่ยมันมันเป็นกางเกงยืด
คือแม่ก็โอ้เยอะ
อ้าย ไปละล้ม
ฮะสาธิต
ใส่สบายมากเลยอาวุโสเนี่ยตัวเนี้ยนะ
ค่ะ
ใส่สบาย
โอ้ไว้ใส่อยู่นะ
มันเป็นผ้ายืดแล้วไม่รู้ว่าอาวุโสจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันมันใหญ่เนาะ
ไว้ใส่อยู่ว่า ได้ไหมรู้สึกว่าได้ไหม
เอวเท่าไหร่เนี่ยอาวุโส
ของของคุณน้อยเอวยี่สิบแปดมั้ง
ก็ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ อืม โอ้วันนี้อาวุโสขนสมบัติมาให้เยอะ
ของผู้น้อยท่านนั้นนะไม่มีของใครนะเนี่ยนี่เนี่ยอาวุโสอันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใส่สบายเหมือนกันอยู่บ้านเนี่ยอาวุโสใส่ตัวนี้เลยใส่สบายอยู่กับบ้านเนี่ยอ่า
แบ่งปันกันเนาะ เนาะดูดูผ้าลื่นนะใส่สบายดีเนาะ
ดีกว่าตัวที่ใส่เมื่อกี้นะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ค่ะนะใส่สบายนะ
ใช่สบาย มันเลอะแป้งอันนี้ซักออกนะเลอะแป้ง
ค่ะไม่เป็นไรวุโสนะไม่ใส่
พวกน้อย เออมันเลอะแป้งเฉยๆนะ
นะ ท่าทางจะเย็นสบายดีนะ
มันสบายมันเลอะแป้งแล้วก็ทาหน้าไง
ค่ะ
อาวุโสก็ซักให้หน่อยก็ใส่ได้
ค่ะ
นี่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ เป็นไง
โอ้ตัวนี้สวยจังเลยเนาะ
อืมอันนี้
สวยเนาะวุโสนะ
นี่สวย
วุโสวุโส
ของผู้น้อย
ใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันเยอะเกินยังมี
หรือว่าใส่บึก มันเยอะเกินสวยนะ
มันไม่มันไม่มีเวลาได้ใส่เลยอะ เพราะคุณน้อยชอบซื้อเสื้อผ้าซื้อใหม่มาเรื่อยๆแล้วก็ของเก่าไม่มีโอกาสได้ใส่แล้วมันก็เก็บไว้อย่างนั้นก็ก็ไม่ดีใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็ก็ขายให้คนอื่นใส่บ้างก็ดี
อืมธุสาธุ
อันนี้เนี่ยอาวุโส เอาไปให้เนี่ยพวกนี้ พวกนี้กระโปรงอะไรของแม่ก็แม่เป็นคนเย็บเองนะ
แม่ให้เก่งนะ
นี่ ไม่ ใช้ อันนี้เผื่อว่าอาวุโสจะให้ใครก็เอาไป
ค่ะเดี๋ยวน้อยจะดู
อืม อันนี้คุณน้อยจะ
มี อยู่แล้วใครคนน่ะนะ
จะได้เอาพรุ่งนี้คุณน้อยจะเอากลับเพราะว่าเผื่อจะได้ใส่มาให้อีก
ค่ะค่ะ ใช่ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้จะเอาไหม ไม่เอากลับ
ค่ะอาวุโส อาวุโสจะได้ใส่ต่อเนาะค่ะใช่ค่ะอาวุโส
ใส่ต่อ จะได้ไปใส่ของต่อไง
โอ้สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
โอเคไหมอาวุโส นะอยากให้อาวุโสไปช่วยต่อโปรโมทเผื่อเหมาะสมกับใครอาวุโสก็ให้เขานะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวใช่ใช่ใช่
ถ้าอันไหนที่อาวุโสใส่ได้นะแต่ตัวนี้อยากให้อาวุโสใส่นะอันนี้นี่
ใช่อันนี้ผู้น้อยคงเก็บไว้ใส่เองมันถูกใจด้วยสวย
ถูกสวยมาก
สวยมาก
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันเป็นลายลายขวาง
ค่ะ
เพราะว่าอาวุโสผอมไง
อืม
เราใส่ลายขวางมันจะดูอ้วน
นะ ใช่ใช่ใช่อ๋อ
มันจะดูดูดูอ้วนขึ้นอ่าดูใหญ่อ่าดูอาวุโส
อ๋อค่ะ
เออ
เขาก็ชอบเนาะสีเย็นตาดีอาวุโส
ใช่ อาวุโสใส่นะตัวเนี้ยสวย
ค่ะ
เพราะว่าผู้น้อยอ่ะใส่ใส่แล้วมันปลิ้นไปหน่อย
อืมเก็บไว้ค่ะ
<laughs> มันตัวเล็กเกิน
โอ้
ผู้น้อยจะซื้อใส่เองนั่นแหละแต่ผู้น้อยว่าผู้น้อยไม่ใส่ให้ถิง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 ก็ไม่อ่ะว่าไม่ใส่เพราะเด็กเด็กเด็กเขาบอกว่าเขาไม่ชอบคับๆไง
น้องไม่ชอบอีก อ๋อ
เขาชอบดำๆใหญ่ๆเด็กสมัยเนี้ย
น้องเขาเนาะ
มันเป็นสไตล์เขา ก็ช่างเขาไปแต่ตัวนี้แบบแบบนี้อาวุโสชอบอยู่ใช่ไหม
ไม่ชอบอะไรที่ นี่เก็บไว้ ชอบ เดี๋ยวเนาะใส่ไป
เดี๋ยวผู้น้อยยังมีแบบนี้สไตล์แบบนี้มีในมีเยอะเดี๋ยวผู้น้อยยังไม่มีเวลารื้อไง
อืม แล้วก็นะถ้าไป
เมื่อเมื่อคืนนี้รื้อแบบรีบๆแล้วได้แค่เนี้ย
เจอนี่ขนาดนี้
เมื่อคืนรื้อแบบรีบๆเลยเลยได้มาแค่นี้แหละอ่า
นี่อาวุโสขนาดรีบนะดูสิ โอ้ยเยอะแยะเลยนะอาวุโส
เรียบร้อย
เรียบร้อยสาธุสาธุ